แล้วก็มาอีกลำนะครับผม เรือ 30 บาทเด้อพี่น้อง เมืองในนักท่องเที่ยวเต็มคาราเบลนะครับผมนะ จนเรืออยากจะยกล้อนะครับ ไม่มีล้อเนี่ยทุกคนดู <laughs> เยอะมากแล้วครับ ดู เยอะจริงนะ นักท่องเที่ยวที่ลงไอคอนสยามนี่ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ว้าว เต็มคาราเบลกันทุกลำเลยนะครับผม ช่วงบรรยากาศ โอ้โห ทุกคนดู เรือลำนี้เปิดเพลงวันเกิดนะครับผมนะ Happy Birthday to you ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือเปล่านะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับผม ทุกคนได้ยินไหม นี่แหละครับคือการบริการที่ดีของ การให้บริการที่ดีให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับผม ดู สุดยอดพี่น้องเนี่ย เป็นเรือสองชั้นนะครับ มันกันแล่นกันกระจายนะครับผม กะกราบสบายดี สวัสดีทุกคน สำหรับตอนนี้ศูนย์กะอยู่ที่ไอคอนสยามเด้อพี่น้องนะ มาเกาะติดถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนะครับผมนะ ว้าว ทุกคน เรือลำนี้ เรือลำนี้บ่แน่ใจว่าเป็นเรือของโรงแรมบ่พี่น้อง แต่ว่าเป็นเรือที่คลาสสิกมากๆ พี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นเรือร้านอาหารเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าศูนย์เห็นมีโต๊ะอาหารอยู่นะครับผมนะ ก็จะมีแต่ชาวต่างชาตินะครับผมนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ให้บริการนะครับผม อู้ ทุกคนดู ดู เรือ 30 บาทนะครับผม นักท่องเที่ยวเต็มคาราเบล โอ้โห ปังต่อไม่มีหยุดนะครับ ดูนะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะนะครับ นะ นี่แหละ ศูนย์กะมักมาถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวเนี่ย ก็ถือว่ามีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ ก็ถือว่าเฮ็ดให้พี่ๆ FC มีความสุขนะครับผมนะ หวังว่าพี่ FC จะมีความสุขกันนะครับผมนะ ในการชมการถ่ายทอดนักท่องเที่ยวให้พี่ FC ได้เบิ่งกันนะครับผม ผมก็ได้มาถ่ายทอดนี่แหละพี่น้องนะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเมืองไทย ก็ถือว่าเป็นเมืองที่น่าสนใจ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวกำลังสแตนด์บายนะครับผมนะ รอเรือ 30 บาทนะครับผมนะ เรือธงฟ้า เรือ 30 บาทนะครับผมนะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปท่าพระอาทิตย์ถนนข้าวสารนะครับผม ตอนนี้เรือก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาดูเฮามาชมบรรยากาศ ตอนนักท่องเที่ยวขึ้นเรือกันนะครับ ก็ที่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยแต่ละชุดนะครับก็น่าจะประมาณสัก20กว่าคนขึ้นไปนะครับผมนะหรืออาจจะเยอะกว่านั้นอีกแล้วแต่ บางเวลาเหมือนกันนะครับ เรือมาเร็วมาก นี่เป็นเรือธงฟ้านะครับผมนะแต่เรือเป็นสีแดง แดงขาวนะครับผม นักท่องเที่ยวก็ถือว่าหลายพี่น้องนะ ส่วนใหญ่ก็ชาวต่างชาติชาวไทยก็ถือว่า 30% 20% นะครับผมนะก็ถือว่าช่วงนี้ประเทศไทยก็ปัง ปังบ่มีแผ่วพี่น้อง นะ แม่น้ำเจ้าพระยานี่ ช่วงประมาณสัก บ่าย 2บ่าย 3นะเป็นบางวันนี่ก็แบบว่าน้ำลดนะครับผมนะน้ำลดมากจนเห็นแบบ เห็นขอนไม้นะครับอยู่ตรงนี้นะ เห็นขอนไม้อยู่ตรงนี้เห็นเลย นะครับช่วงนี้แต่พอประมาณสัก 4-5 โมงแล้วน้ำก็จะหนุนขึ้นมานะครับผม จนแบบนี้เลย จนแบบโป๊ะเรือนี่แบบขึ้นสบายๆเลยนะครับผมนะตอนน้ำลดนี่บอกเลยว่าชันมาก ไปแล้ว นี่นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าห้างไอคอนสยามนะครับผม นะนักท่องเที่ยวก็มา นั่งพักผ่อนนั่งชมวิวนะครับผมนี่นั่งชมวิว เพราะว่าบรรยากาศช่วงเย็นนี่ลมนี่แรงนะครับผมนะบรรยากาศไม่ร้อนเลย แล้วก็นักท่องเที่ยวบางท่านเขาก็มารอชมน้ำพุนะครับ นี่น้ำพุไอคอนสยามนะครับผมนะเขาเปิดประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วก็3 ทุ่มนะก็เป็นบางวันนะครับผมนะแต่ปกติน่าจะประมาณ3เวลานะครับผมนะแล้วแต่ว่า วางสัปดาห์เขาจะมีจัดงานนะครับ ตอนนี้น้ำพุก็ standby รอนะครับผมนะ ว้าว แต่น้ำพุเขาเปิดแบบจริงๆนะประมาณสัก1 ทุ่มนะครับ รอบแรก ตอนนี้ก็ น้ำพุมาแล้ว มาอีกแล้วครับ เรือนำเที่ยวนะครับผมมาอีกแล้วลำหนึ่งเรือสองชั้นเหมือนเดิมนะครับผม กลางคืนนี่เรือแบบนี้นะสวยมากทุกคน ดู ชั้นข้างล่างก็จะเป็นชั้นแอร์นะครับผมนะชั้นที่ติดแอร์ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเขาเต้นกันอยู่ ข้างบนเรือและชั้นดาดฟ้านะครับผมนะ มันจะมีอยู่ 2-3 โซนนะครับผมนะโซน ปลายเรือนะครับผมนะก็จะมีคนยืนอยู่แล้วก็ ชั้น ข้างบนนะครับผมนะเป็นชั้นดาดฟ้า นักท่องเที่ยวเต้นกันกระจายเลยนะครับ จะสังเกตว่าอยู่ในเรือก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับรักษาความปลอดภัยนะ แล้วก็มาอีกลำนะครับผมเรือ30 บาทเด้อพี่น้องเมืองนักท่องเที่ยวเต็มคาราเบล นะครับผมนะ จนเรืออยากจะยกล้อนะครับมีล้อในทุกคนดู <laughs> เยอะมากแล้วครับดู เยอะจริง นะนักท่องเที่ยวที่ลง ไอคอนสยามนี่ก็น่าจะเยอะ พอสมควรนะครับ ว้าว เต็มคาราเบลกันทุกลำเลยนะครับผมช่วงบรรยากาศ ประมาณสัก 5 โมงนะครับผมนะนักท่องเที่ยวจะเยอะเรือ30 บาทนะครับเขาก็จะแวะ ไอคอนสยามเยอะที่สุดนะครับผมนะ จุดหมายปลายทางตอนเย็นๆหรือว่าตอนค่ำๆนี่ยามราตรีนี่ทุกคนก็จะประมาณไอคอนสยาม เอเชียทีคนะครับผมนะ นักท่องเที่ยวก็ลงกันแล้วทุกคน นักท่องเที่ยวก็รอขึ้นรอลงกันเยอะนะครับ ก็ที่ว่าไอคอนสยามนี่ก็ห้างเป็นห้าง ที่แบบ ติดอันดับโลกก็ว่าอะไรนะครับผมนะหลายๆประเทศก็ ว้าว พูดเรื่องห้างยังหมดเลยคนเรือมาอีกแล้วนะครับผมนะ รู้การท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับผม มาไม่มีแผ่วจริงๆนะครับ โอ้เรือ3ชั้นทุกคนเรือลำนี้เป็นเรือลำใหญ่ที่สุดนะครับผม นะเรือ3ชั้นนี่จะเป็นเรือลำใหญ่ที่สุดในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นเรือนำเที่ยวนะ ดูทุกคนเต้นกันกระจายเลยนะครับผม โอ้โหถ้าศูนย์ขึ้นนี่ศูนย์ก็จะเลือกขึ้นนี่แหละชั้นดาดฟ้านั่นนะครับ นะน่าจะเป็นชั้นที่มันที่สุดแล้วน่าจะเป็นชั้นที่แบบ open air เปิดโล่งแบบโอ้โหเต้นกันกระจายนะครับ สุดยอดนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าชั้นข้างบนนี่เป็น ราคายังไงก็ไม่ทราบนะครับอาจจะแพงกว่า ชั้นล่างๆมาอีก เห็นไหมทุกคนเรือที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือเรือนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ นี่เรือแบบนี้ก็มีนะครับผมเรือ2ชั้นเหมือนกัน แต่จะเป็นคล้ายๆแบบเรือแบบ นี่ หน้าเรือก็จะเป็นเหินขึ้นนิดนึงนะครับเป็นเนินขึ้นนิดนึง ก็จะเป็นเรือนำเที่ยวอีกประเภทหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ทุกคนเห็นบ่ นี่จะเป็นเรือ มา ส่งนักท่องเที่ยว ชาวเวียดนามนะครับผมนะ นี่คือชาวเวียดนามเด้อพี่น้องนะได้ยิน ภาษาเขาบอกนะครับมันน่าจะเป็นคนเวียดนามนั่นเอง
Nhớ kiểm tra đồ đạc nha. Để quên gì trên tàu.
ส่วนนี้ก็บอกได้ว่า ชาวเวียดนามก็มาเที่ยวหลายๆเลยพี่น้องเมืองไทยนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาเป็นทัวร์นั่นเอง นะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 6:30 แล้วนะครับผมนักท่องเที่ยวก็ มาเต็มหน้าห้างแล้วพี่น้องนะนักท่องเที่ยวก็ที่ว่า มายืนรอเต็มหน้าห้างเลยเพื่อที่จะมาชมน้ำพุนั่นเองนะครับ นี่ครับผม นักท่องเที่ยวเต็มหน้าห้างเลย ปังจริงนะครับไอคอนสยาม ตรงนี้ก็จะมีการแสดงเกี่ยวกับผ้าขาวม้านะครับผมนะนี่ตรงนี้ ผ้าขาวม้าแล้วก็แบบ มีการจักสานด้วยทุกคนแบบนั้นนะเห็นไหมทุกคน เขาเอาไม้มาทำแบบมาจักสานกันนะไม้ไผ่ไม้อะไรกันนะครับผมแบบเนี้ย ไปเดี๋ยวส่วนพาทุกคน เดินชมภาพบรรยากาศนะครับ พี่น้อง ก็จะมีทัวร์นักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะครับผม นักท่องเที่ยวชาวอินเดียก็มาหลายแล้วพี่น้องเนี่ย ก็จะมาถ่ายนี่ พี่น้อง จะสังเกตว่าคนอินเดียมาได้เด้อพี่น้องนี่ก็จะเป็นทัวร์อินเดียนะครับ เป็นทัวร์อินเดีย โอ้ทุกคนเรือ โอ้เรือลำนี้ใหญ่มากทุกคน3ชั้นนะครับ ว้าว เรือลำนี้ใหญ่มาก มีแต่ชาติต่างชาติทั้งนั้นเลยทุกคน ครับ โอ้ทุกคนจุดนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ จุดนี้เป็นจุดรอลงเรือนะครับผม
พี่เห็น
ว้าวทุกคนนี่นักท่องเที่ยว กำลังจะลงเรือพี่น้องนะก็ที่ว่าน่าจะเบิดเวลาแหละในการล่องเรือนะครับผมนะก็จะมาเทียบท่าอยู่ที่ ไอคอนสยามนั่นเองนะครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยว กลุ่มถัดไปได้ขึ้นกันนะครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวเต็มเรือเลย จะเป็นเรือ สองชั้นที่แบบมีหลังคานะครับผม เอาละทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันเด้อพี่น้องนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ